โอ้โหมาเอารถมาลงแล้วครับผม <laughs> เสียงชินจะเอาวิธีไหนครับลง แบบไหนครับ พ่อ <laughs> รอแล้วรอแล้ว นี่ครับ จะเอาแบบไหน คุณต้องพูดจะทำอะไรเนี่ย
เงี้ยวครับพี่น้องเงี้ยว
ขึ้นแล้วครับผม ถ้าเบิ้งครับ สิถอยลงง่ายๆก็หรอกประมาณเนี่ย มาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว โอ้ ลงแล้วโอ้คือง่ายแท้จึก จึก จึกจึกจึก โอ้ ลงง่ายๆครับลงง่ายๆ <laughs> ไม่อยากขึ้นตอนขืนด้วยครับ โอ้ อืม ลงง่ายปะนี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่เวลาลงมาหอดสองนาทีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม